เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีตั้งค่า OBS แบบละเอียดนะครับผม ใครที่จะสตรีมเกมมือถือต้องดูคลิปนี้ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปโหลดโปรแกรม OBS มานะครับ พิมพ์ OBS ในช่องค้นหานะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ OBS Open Broadcast พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเจอหน้านี้นะครับ ถ้าใครใช้ Windows ก็ให้โหลด Windows นะครับ ถ้าใครใช้ Mac ก็ให้โหลดตัวนี้นะครับ Linux ก็ตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Windows กันใช่ไหมครับ ก็จะใช้ตัวนี้ครับ กดเข้าไปแล้วมันจะเด้งดาวน์โหลดเข้ามานะครับ รอจนเสร็จแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมแบบปกตินะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ถ้าใครจะสตรีมผ่านมือถือนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวโปรแกรม AirServer นะครับ แต่ตัวนี้จะใช้ฟรีแค่ 30 วันนะครับ หลังจากนั้นจะเสียเงินนะครับ ถ้าเป็น Android โปรแกรมสะท้อนหน้าจอฟรีจะเยอะนะครับ ลองหาดูได้นะครับ พอดีตอนนี้ผมไม่มีเครื่อง Android ให้ดูนะครับ ก็จะไม่บอก อันนี้จะเป็น AirServer นะครับ พิมพ์ AirServer ค้นหาครับ อันแรกเลยครับผม เข้ามาก็จะเจอหน้านี้ ให้เรากดเป็น Free Trial นะครับ อันนี้ พอเข้ามาจะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ เราเจอหน้านี้ปุ๊บ เราเลื่อนลงมาเลือก Buy Now ครับ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นทดลอง 30 วันครับ ให้เรากดตรงนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ของผมใช้เป็น Windows นะครับ ก็จะตามเขาเลย เราใช้อะไรเราก็โหลด Windows ก็เจอตรงนี้ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กดตามเขาไปเรื่อยๆครับ มันก็จะโหลดให้ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าใน OBS นะครับ ส่วนด้านฉากนี้ก็จะเซตไว้หลายอันนะครับ อันนี้ผมไว้เล่นเกม PC นะครับ ก็จะเซตคนละรูปแบบกัน อันนี้จะเป็นเกมมือถือนะครับ อันนี้ผมจะมาดูในหน้าต่างเกมมือถือก่อนนะครับ หลักๆก็จะมี ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสะท้อนของ Air Server นะครับ การนำเข้ามาก็กดบวกครับ กดเป็น Windows Capture ครับ กดตกลง ขึ้นมาหน้านี้หัวข้อแรกครับ ให้เลือกเป็น Air Server ครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราต่อเป็น Capture Card มันก็จะขึ้นเป็น Capture Card ให้เรานะครับ เราก็จะเลือกเป็น Capture Card ได้นะครับ หากใครใช้เป็น Capture Card นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสะท้อนหน้าจอก็เลือกตัวนี้เลย อันนี้ผมจะลบทิ้งไปก่อนนะครับ ผมเพิ่มไว้แล้ว เราก็จะได้ เดี๋ยวผมปิดให้หมดก่อนดีกว่า ตัวนี้เมื่อกี้เราเพิ่มมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ตัวเกมมาแล้ว ถ้ากดตรง เนี่ยครับจุดๆเนี่ยครับ มันจะเป็นการเพิ่มลดขนาด เราเพิ่มลดขนาดได้นะครับ โดยการกดตรงนี้ กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากได้เลยครับ อันต่อไปก็จะเป็นกล้องครับ เราจะเอาหลักๆก่อนนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นกล้องนะครับ วิธีเพิ่มกล้องนะครับ ก็ กดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เป็น Video Capture Device ครับ กดตกลง เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมา ตัวนี้ผมใช้เป็นกล้อง C922 Pro Stream Webcam นะครับ แต่ถ้าใครใช้เป็นตัวอื่นก็เลือกได้เลยครับ ก็จะขึ้นมา ที่หน้านี้ อันนี้ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะผมเพิ่มกล้องเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้ หลักๆมันก็จะมีเท่านี้เราก็สตรีมได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่ตกแต่งหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นตอนนะครับ การตั้งค่าเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้เราก็จะเป็นตกแต่งหน้าตาก่อน เอาให้เสร็จก่อนครับ ถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับ อย่างนี้ผมแอดรูปขึ้นมา ก็ กด บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก รูปภาพ แค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราก็เบาไปหานะครับ ว่าเราเซฟรูปภาพไปที่ไหน อันนี้ผมเซฟรูปภาพไว้ ด้านนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เราจะอยากได้อะไรเราก็ add เข้าไป อยากได้กรอบเราก็ add เข้าไป พอเรา add เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกซ้ายค้างลากย่อเข้ามาได้ครับ เราอยากได้ เล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเราก็ย่อได้ครับ อันนี้จะเป็นตัวกรอบของผมนะครับ ถ้าเป็นตัวกรอบเวลาเราไปแต่งรูปมาให้ทำเป็นสีเขียวตรงพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ผมลบทิ้งไปก่อน ตัวนี้จะเป็นรูปอยู่ด้านบนจอนะครับ ด้านบนจอสุดเลยดูข้างบนนู้น นะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มรูปที่เป็นกดติดตามมานะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรม เราก็ย่อขยายได้เหมือนเดิมครับ เราจะเพิ่มกี่รูปก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยจะตกแต่งหน้าตาเป็นยังไงก็ได้ครับ หรือถ้าใครขี้เกียจทำขี้เกียจตกแต่งนะครับแนะนำเป็น โปรแกรมสำเร็จรูปก็มีแต่เขาจะเสียเป็นรายเดือนนะครับ มันจะเป็น ของ Streamlabs นะครับ อันนี้ครับ Streamlabs OBS อันนี้จะเสียเป็นรายเดือนนะครับ ถ้าใครใช้อันนี้ก็จะมี ธีมให้เลือกเยอะเลยครับ ไม่ต้องตกแต่งอะไรเลย เขาก็จะมีเป็นสำเร็จรูปมาเลยนะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูใน YouTube ครับ คนสอนเยอะแยะเลย มันก็จะมีธีมอย่างเงี้ยครับ คือเราไม่ต้องแต่งเลย แต่ผมใช้เป็น OBS นะครับ อันนี้แต่งเองได้เพราะ มันฟรีด้วยนะครับ อันนี้กรอบที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ทำให้เป็นสีเขียวครับ ถ้าเราทำกรอบด้านในเป็นสีเขียวใช่ไหม มันจะสามารถเอาสีเขียวออกได้ครับ เราก็เข้าไปที่คลิกขวานะ อันนี้คลิกขวาที่รูปครับ เลือกฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกบวก แล้วก็เลือกเป็น ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสีเขียว เนี่ยฉากหลังเขียวๆตรงนี้ครับ มันก็จะหายไป มันก็จะทำเป็นกรอบ ของเราได้นะครับ แค่นั้นเอง มันก็จะทะลุมองเห็นกล้องครับ ก็ทำเป็นกรอบได้ครับ ส่วนตัวนี้ ของผมจะเป็น โดเนท เวลาโดเนทจะขึ้นกดไลค์กดแชร์มันก็จะขึ้นนะครับ ใครอยากให้มีแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลด แอป Streamlabs เข้ามานะครับ โหลดเข้ามาเสร็จแล้วก็ กดด้านนี้เลย พอกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ พอลิงก์มาที่เว็บไซต์แล้วให้เรากด alert box นะครับ มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ แล้วให้เรา copy URL ตรงนี้นะครับ copy มาใส่ตรงที่ผมบอกก็คือตรงนี้ใช่ไหม เราก็ อันนี้จะเป็นการเพิ่มเบราว์เซอร์นะครับ กดตรงนี้นะครับ เพิ่มเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ กดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราเอา URL มาใส่ตรงบรรทัด URL นี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไร วิธีตั้งค่านะครับก็จะเป็น นี่เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับสมมติมีคนโดเนทมามันก็จะเป็นแบบนี้
This is a test donation for 31 ดอลลาร์
ที่ผมติ๊กไว้ อ่ะนี่ครับ นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้มีคนโดเนทมามันก็จะขึ้น
This is a test donation for 92 ดอลลาร์
อันนี้ผมทดสอบนะครับ มีคนกด follow กด follow มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่านะครับผมจะบอกคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็นเลือกรูปที่มันขึ้นตรงนี้ นะครับมันเลือกตรงนี้ รูปมันก็จะมีให้เลือก เยอะ
This is a test donation for 77 ดอลลาร์
เนี่ยครับเลือก สต็อก ก็จะเลือกฟรีเยอะครับ อันนี้คือฟรีนะครับถ้าเสียตังค์ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้จะเป็นเสียงเพลงตอนมีเสียงดนตรีเมื่อกี้ ก็กดสต็อกแล้วก็เลือกเอานะครับอันนี้ผมจะไปไวนะครับผมจะบอกแค่คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ขนาดฟอนต์ อันนี้ เลือกสีได้นะครับ แอนิเมชันก็จะเลือกว่าให้ emotion มันเด้งมาจากทางไหนทางซ้ายทางขวาอะไรเงี้ยครับอย่างของผมมันเด้งมาจากทางซ้ายมาเลื่อนเข้ามาหาหน้าจอครับ พอจบ แล้วมันก็จะ
This is a test donation for 24 ดอลลาร์
เด้งขึ้นข้างบนเราเลือกได้ หมดนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ให้แจ้งเตือนนานแค่ไหนให้รูปตรงนี้ค้างอยู่นานแค่ไหนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกถ้าเสียตังค์นะครับถ้าเราเสียรายเดือนให้เขาเราสามารถโดเนทจะเป็นตัวละครหนึ่งเสียงหนึ่งได้หมดเลยนะครับจะปรับแต่งได้เยอะมากอันนี้ผมเป็นฟรีนะครับมันจะเป็นรวมไม่ว่าจะโดเนท หรือจะกด follow กดไลค์มันก็จะมีแค่รูปเดียวครับขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเราจะให้อ่านเป็นเสียง Siri แบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ยพอมีคนโดเนทปั๊บมันจะมีเสียง Siri อ่านมา
This is a test donation for 19 ดอลลาร์
ตรงนี้ให้มาคลิกคำว่า donate นะครับ donate ตรงนี้นะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เป็น enable นะครับเนี่ยครับ ให้เป็น enable นะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็เลือกเป็นเสียงไทยตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้ครับอันนี้จะเป็นเสียงนะครับแล้วแต่เราเลยจะปรับให้ดังให้เบา ตัวนี้ผมตั้งเป็น donate กับ ส่งดาวนะครับให้มีเสียงส่งดาวก็เหมือนกันครับเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยครับ ให้ติ๊กเป็น enable ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็หมดแล้วเนาะไม่มีอะไรไปคร่าวๆเนาะ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะตั้งค่าแจ้งเตือน alert box นะครับให้เราอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ อันนี้เรา ปกติมันจะเป็น main Facebook account นะครับแต่ถ้าเรามีเพจของเรานะครับเราจะตั้งแจ้งเตือนของเพจไหนนะครับให้เราติ๊กไปที่เพจนั้นนะครับเขาจะแจ้งเตือนไว้นะครับอย่างผมไลฟ์ผ่านทำลายล้าง Channel ตัวนี้นะครับผมก็จะติ๊กถูกไว้เวลามีคนกดไลค์กดแชร์กด โดเนท มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วเรากดเซฟได้เลยนะครับตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนมันจะไม่ขึ้นให้นะครับมันก็จะเป็น main Facebook ของเราซึ่งถ้าเราไม่ได้ไลฟ์ผ่าน main Facebook อะครับ เวลามีคนกดไลค์กดแชร์กด โดเนท มันจะไม่ขึ้นเด้ง alert box มาให้เรานะครับ เราต้องตั้งไว้ด้วยนะครับอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดครับ แล้วเราขั้นตอนต่อไปนะครับเราได้หน้าตามาแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เป็นที่การตั้งค่านะครับถ้าเราจะไลฟ์ผ่านส่วนใหญ่จะไลฟ์ผ่าน Facebook กันกับ YouTube ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตรงนี้ตรงทั่วไปเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ปรับอะไรเลย มาปรับตรงคำว่า stream นะครับเลือกช่องทางที่จะไลฟ์นะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็อันนี้ Facebook ก็อันนี้นะครับ Twitter ก็อันนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลย อันนี้ผมเลือกเป็น Facebook ตัวหลักนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไลฟ์2ช่องทางให้นะครับไลฟ์ทั้ง Facebook และ YouTube พร้อมกันนะครับ ตัวนี้ Facebook ถ้าเราจะไลฟ์ เราเข้ามาหน้าเพจเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมา เลือกถ่ายทอดสด เสร็จแล้วมันก็จะมีเนี่ยเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับจะมี key stream ให้เราคัดลอกมาครับ คัดลอกมาเสร็จแล้วให้เรา มาวางตรงนี้นี่จะเป็น key stream นะครับเราวางเสร็จแล้วเราก็กด ตกลงได้เลยอันนี้ถ้าเราไลฟ์แค่ช่องทางเดียวนะครับถ้าคอมใครไม่แรงมากก็ให้แนะนำให้ไลฟ์แค่ช่องทางเดียวนะครับคนที่เพิ่งสมัคร Facebook มานะครับผมแล้วจะไลฟ์ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ของ Facebook นะครับให้ไลฟ์เป็นแค่720 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ เราจะมาตั้งค่ากันนะครับจะเป็นตรงนี้ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเบสเขาก็คือ ข้างหลังเราเนี่ย อันนี้ผมตั้งเป็น 1080 นะครับเพราะว่าผมจะไลฟ์ผ่านเป็น 1080 แต่ตัวค่าตรงนี้คือเราจะตั้งเป็น 1080 หรือ 720p ก็ได้นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับการยิงค่าที่จะไปไลฟ์นะครับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งออกนะครับ ผมตั้งเป็นไลฟ์ที่ 1080p นะครับ ถ้าใครยังไม่ผ่านเกณฑ์แนะนำให้เป็น 720p นะครับ ไม่งั้นมันจะเด้งนะครับ ไลฟ์สักพักนึงก็จะหลุดออกจากโปรแกรม Facebook นะครับ ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ผ่านเกณฑ์ของ Facebook นะครับ ให้ใช้เป็น 720p ตัวนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากครับ ตัวนี้จะเป็น frame rate ผมตั้งไว้ที่ 60 นะครับ ถ้าใครคอมไม่แรงมากก็ปรับเป็น 30 นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ต้องตั้งก็คือเป็น output ครับ stream ตรงนี้จะเป็นค่าที่เรายิงเข้าไปคือ stream ค่านี้ อันนี้ครับ ปรับแต่งตรงนี้นะ คือค่าที่ยิงเข้าไป ตัวนี้จะใช้เป็น CPU ครับ x264 คือใช้การประมวลผล encode ของ CPU นะครับ ถ้า CPU เราทำงานหนักไม่ไหวใช้เป็นการ์ดจอก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นของการ์ดจอนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็น CPU นะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกตั้งล็อกว่าให้เรายิง การไลฟ์ไปเท่าไหร่ สมมุติเราอยาก ถ้าเราไลฟ์2ช่องทางนะครับ อยากไลฟ์ Facebook เป็น 1080p YouTube เป็น 720p ก็ได้นะครับ แต่ของผมจะไลฟ์เป็น 1080p ทั้งคู่ ผมก็ไม่ติ๊กถูกนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ส่วน bitrate ตรงนี้ ถ้าไลฟ์เป็น 1080p ส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็น 6,000 นะครับ แต่ผมตั้งเผื่อไว้ผมตั้งเป็น 7,000 นะครับ อันนี้เน็ตของผมเป็น 500/500 นะครับ คือดาวน์โหลด 500 แล้วก็อัปโหลดก็ 500 ครับ คือมันเหลือๆอยู่แล้วครับ ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ตัวนี้ keyframe ให้ตั้งเป็น 2 นะครับ ให้เป็น 2 ถึง 4 ไม่เกินนี้นะครับ ที่เหลือก็ตามนี้ CPU ผม ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็คือถ้าใคร CPU ไม่แรงนะครับ ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่แรงก็ตั้งต่ำๆมาก็ได้ครับ แต่ที่ผมไม่เคยลองนะครับ อันนี้จะ ผมตั้งเป็นมีเดียมไว้นะครับ ส่วนใหญ่โหลดโปรแกรมมามันขึ้นค่าอะไรไว้ก็ลองใช้เป็นค่านั้นก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของเริ่มบันทึกคือตรงนี้นะครับ อันแรกที่สอนไปเมื่อกี้คือเริ่มสตรีมมิ่งคือปุ่มนี้นะครับ ส่วน Record ด้านนี้ก็จะเป็นเริ่มบันทึกคือปุ่มนี้นะครับ ถ้าเรากดเปิดปุ่มนี้ตรงหน้านี้ก็จะทำงานทันที อันนี้ถ้าเราตั้งเป็น Standard ก็คือเป็นการบันทึกหน้าจอปกตินะครับ บันทึกหน้าจอไปที่เครื่องเรา เราก็เลือกปลายทางได้ครับ อัดคลิปอัดอะไรอย่างนี้ก็คืออัดหน้าจอคือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น MP4 ก็คือเหมาะกับ Facebook เอ้ยเหมาะกับ YouTube ที่สุดนะครับ เป็น MP4 นะครับ จะถูกจริตกับเขามากกว่านะครับ เวลาลงคลิปลงอะไรนะครับ มันก็จะดีกว่า ถ้าจะลง YouTube อัดคลิปให้เป็น MP4 นะครับ ส่วน ตัวอื่นก็ไม่ต้องตั้งอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งเป็น CPU เป็น การ์ดจอ ส่วนตัวนี้เป็น Track Audio นะครับ ผมก็ไม่ได้แยกนะครับ ก็คือให้มันอัดเป็น track เดียวรวมกันหมดเลยนะครับ ไม่ได้แยกไมค์ไม่ได้แยกอะไร ส่วนนี้ มันจะเป็นเจาะลึกกว่านี้อีก เดี๋ยวมันจะนานเกินไปผมจะไม่ได้บอกนะครับ แล้วถ้าใครจะเป็นไลฟ์สองทางทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ แนะนำให้กดตรงนี้ เป็น Custom Output นะครับ กดเสร็จแล้วมันก็จะได้มาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าอันไหนใส่ยังไง เข้ามาที่หน้า ช่องของเรานะครับ เสร็จแล้วกดตัวนี้ถ่ายทอดสด ถ้าเราเคยไลฟ์ไว้แล้วนะครับ เขาจะถามว่า เราจะใช้อันเดิมหรือเปล่า จะใช้ตั้งค่าซ้ำเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อ เราก็ใส่ไปเลย ชื่อ คำอธิบายของคลิป ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ชื่อเกมที่จะไลฟ์สมมติผมจะไลฟ์ Free Fire ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าจะไลฟ์ ROV ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกได้เลยครับ อะไรก็ได้ ว่าเราจะเล่นเกมอะไร นี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ตัวนี้จะตอบเป็น ไม่ใช่วิดีโอสร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แต่ถ้าใครเป็นช่องเด็กก็ กดตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครเป็น 18 บวก เกมค่อนข้างรุนแรง ก็ตั้งขั้นสูงได้นะครับ ก็กดเป็นใช่ผู้ชมต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ เรากดสร้าง stream นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้านี้มานะครับ ให้เราก๊อปเป็น URL ก่อนนะครับ อันนี้นะ URL นะ ก๊อปเสร็จแล้ว เราก็มาวาง เดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่ กดตั้งค่านะครับ กดเป็น output record อันนี้คือช่องแรกตรง streaming เนี่ย เรายิง streaming ก็คือช่องนี้นะครับ เรายิงเข้า Facebook นะครับ ส่วนช่อง record ก็คืออันนี้ ปุ่มนี้นะครับ record อันนี้ปุ่ม streaming ปุ่ม record เราจะยิงเข้าไปที่ YouTube ก็ปรับตรงนี้เป็น custom นะครับ ช่อง URL ตรงนี้นะ URL ให้เราใส่ URL ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ แล้วก็กดเป็น backslash นะครับ ตัวนี้นะเป็น slash ตอนก๊อปมามันจะไม่มี slash นะครับ แบบนี้นะ แล้วให้เรากด พิมพ์คำว่า slash เข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อย่าลืมพิมพ์นะครับ อันนี้สำคัญมากครับ แล้วเราก็ เมื่อกี้เราก๊อปเป็น URL มานะ ไปใส่แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปอันนี้ครับ stream key อันนึงนะ กดคัดลอกครับ เราก็มาวางตรงนี้ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ตั้งตามผมเลย ตรงนี้เป็น MP4 นะครับ จริงๆมันตั้งเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ แต่ safe หน่อยก็เป็น MP4 นะครับ ส่วนตรงนี้ bitrate อันนี้ถ้าจะไลฟ์เป็น 1080p ก็แนะนำเป็น 6,000 นะครับ อันนี้สำคัญอย่างหนึ่งถ้าเน็ตใคร ไม่เร็วมากนะครับ อันนี้ 6,000 ก็คือ 6 เมกนะครับ เน็ตเป็นเน็ต อัปโหลดนะครับ ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับ เราจะควรจะเหลือเน็ตไว้ stream สมมุติว่าเน็ตเรามี 20 เมก 20 เมกเราก็จะไปเป็นอันนี้ 6 เมกใช่ไหมครับ stream เข้า Facebook อีก 6 มันก็จะเป็น 12 แล้วใช่ไหมครับ จะเหลือแค่ 8 เมก 8 เมกเราก็จะเหลือไว้ stream ได้ครับ แต่ถ้าใครเน็ตแค่ 10 เมกอย่างนี้มันจะไม่ได้นะครับ เราควรเหลือไว้สักประมาณ 40% ของอินเทอร์เน็ตนะครับ สมมติ 10 เมกก็ควรจะเหลือไว้ 4 เมก 20 เมกก็ควรจะเหลือไว้ 8 เมกนะครับ ไม่งั้นเวลา stream ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดปัญหากระตุกแล้วก็หลุด ตัวนี้ keyframe ก็ตั้งไปเลยครับ 2 ถึง 4 นะครับ เลือกอะไรก็ได้ผมเลือกเป็น 2 นะครับ อันนี้ถ้าเราจะยิงเป็น 720p หรือ 1080p เราก็ mark ได้ครับ สมมุติว่าจะยิง Facebook เป็น 720p ยิง YouTube เป็น 1080p เราก็ติ๊กไว้ตรงนี้ไว้ครับ เป็น 1080p นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก อันนี้ เป็น 720p นะครับ อันนี้เป็น Facebook นะครับ ผมตั้งไว้ ตัวนี้จะเป็นตั้งเป็น YouTube นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูว่ามันเข้าจริงไหม อ่ะ แล้วก็กดเริ่มสตรีมมิ่งจากโปรแกรม OBS ก่อนนะครับ อันนี้ Facebook จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วให้เรากดถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ ผู้ชมก็จะเห็นของเราได้เลยนะครับ นี่จะเป็นภาพตัวอย่างที่ขึ้นมานะครับ อันนี้ของ YouTube จะช้าหน่อยนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง พอเขาเชื่อมสัญญาณได้แล้วนะครับ เขาจะแจ้งเตือนเราว่าดูเหมือนคุณจะพร้อมแล้ว คลิกที่นี่เพื่อถ่ายทอดสดนะครับ แสดงว่าเราเชื่อมต่อได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราเข้าไปดูในช่องจริงๆแล้ว เราก็จะปรับได้เป็น 1080p ดูความละเอียดที่ 1080p ได้ครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะปิด stream นะครับ เราต้องมาปิดที่ตัวโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้โปรแกรม error นะครับ จะหยุดสตรีม Facebook แล้วก็หยุดอันนี้ครับ หยุดสตรีม YouTube แล้วก็หยุดอันนี้นะครับ เสร็จแล้วถึงจะมาปิดที่เว็บไซต์นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ส่วน เวลาสตรีมเกมนะครับ ให้ไม่ต้องเสียบสายอะไรเลย แล้วก็เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหน เม้นต์มาถามกันใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บาย